บทที่ 1 กลับสู่บ้านหลังเก่า กลับสู่บ้านหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำกับป้าเรียม ตั้งแต่ที่คุณแม่น้องเสียชีวิตไป ฟ้าก็ถูกส่งมาอยู่บ้านของป้าเรียมที่นี่ ฟ้ามาถึงบ้านป้าเรียมต้อนรับ กลางคืนฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทย มีกลิ่นธูปลอยมากลางดึก บทที่ 2 เสียงเรียกในยามค่ำ ฟ้าเริ่มสังเกตว่าในทุกค่ำคืน หลังเวลา 3 ทุ่ม จะได้ยินเสียงฝีเท้าบนระเบียง ไม่ใช่เสียงของป้าเรียมแน่ เพราะป้าก็นอนไปแล้ว และเสียงนั้นจะแว่วไปถึงบันไดหน้าห้องนอนของเขา คืนหนึ่ง ฟ้าตัดสินใจแอบมองผ่านบานไม้ ร่างของหญิงสาวชุดไทยยืนหันหลังอยู่หน้าห้อง เหมือนกำลังรอเขาเปิดประตู เมื่อเขาแง้มออก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ท่านขุนอิน ทิ้งแก้วไปทำไม เสียงสะอื้นเบาๆดังในอากาศ ฟ้าปิดประตูแน่น ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ และกลิ่นธูปแรงขึ้นจนน่าอาเจียน บทที่ 3 หีบไม้ใต้ถุนบ้าน กลางวันวันหนึ่ง ฟ้าเดินลงใต้ถุน และพบหีบไม้เก่า ลายสลักอักษรโบราณว่า ทรงเกียรติแก่เจ้าของ ภายในมีผ้าซิ่นเก่าๆ และสมุดบันทึกเล่มหนึ่งห่อด้วยผ้าขาว สมุดนั้นเป็นไดอารี่ของหญิงสาวชื่อแก้ว เขียนไว้ในปี 2480 เนื้อหาเต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และความเกลียดชังต่อคนที่ชื่อขุนอิน ขุนอินสัญญาจะรับข้าเป็นเมีย แต่มารดาของเขาไม่ยอม ขับไล่ข้า เหยียบย่ำเกียรติข้า แล้วเขาก็เงียบหายไป ข้ากลายเป็นหญิงต้องคำสาป หลังอ่านจบ ฟ้าเงยหน้าขึ้น เห็นเงาผ่านช่องพื้นไม้ ใครบางคนเดินอยู่ข้างบน ทั้งที่ป้าเรียมออกไปตลาด บทที่ 4 สตรีผมยาวในห้องครัว ในคืนฝนตกหนัก ฟ้าลงมาหาน้ำดื่ม เห็นไฟห้องครัวเปิดอยู่ และมีผู้หญิงผมยาวหันหลังยืนล้างจาน เขาเรียก ไม่มีการตอบสนอง แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ใบหน้าซีกหนึ่งของหญิงคนนั้นมีรอยไหม้เกรียม เธอหันมาอย่างช้าๆ แล้วพูดเย็นเยือกว่า ที่นี่ไม่ต้อนรับคนทรยศ ฟ้ากรีดร้อง ป้าเรียมรีบวิ่งมา เมื่อฟ้าเล่าให้ฟัง ป้ากลับพูดแค่สั้นๆ ด้วยสีหน้าซีดเผือดว่า อย่าตอบรับเสียงที่ไม่ได้มาจากคนเป็น บทที่ 5 ประตูที่ไม่ควรเปิด ในบ้านหลังนี้มีประตูห้องหนึ่งที่ถูกล็อกไว้เสมอ ป้าเรียมห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แต่ในคืนหนึ่ง ฟ้าฝันว่าตนเองเปิดประตูนั้น แล้วพบกับศพผู้หญิงที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวแดง มีดอกจันวางรายรอบ เมื่อตื่นมา เขาก็พบว่าลูกกุญแจหน้าประตูหายไป บทที่ 6 แก้วกับขุนอิน ฟ้าสืบจากชาวบ้านในตลาดจนได้ความว่า คุณแก้วเป็นหญิงชั้นสูง ลูกสาวเศรษฐีเรือนแห่งนี้ และขุนอินคือชายรักที่เป็นเพียงครูบ้านนอก ทั้งคู่รักกันจนถึงขั้นลับลอบแต่ง แต่แม่ของขุนอินรู้เข้าจึงขับไล่แก้วทำให้เธอเสียใจมาก และฆ่าตัวตายในห้องที่ถูกล็อกไว้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ ขุนอินก็หายตัวไปหลังจากนั้น ไม่มีใครพบศพ บทที่ 7 ป้าเรียมสารภาพ ป้าเรียมสารภาพว่า เธอคือลูกสาวของแม่บ้านเก่าที่เคยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่เธอไม่เคยพูด เพราะแม่สั่งว่า อย่าบอกใคร ไม่งั้นจะเจอเหมือนคุณแก้ว ป้าเรียมยังเผยว่า มีคำสาปอยู่ในบ้านว่า หากไม่มีใครสืบทอดสายเลือดของขุนอิน บ้านนี้จะไม่วันสงบ ฟ้านิ่ง เพราะเขาเพิ่งรู้จากใบสูติบัตรเก่าของแม่ ว่าตนเป็นเหลนของขุนอิน บทที่ 8 ถูกหลอกให้ตาย หญิงสาวผีในฝันเริ่มพูดชัดเจนขึ้น เธอขอให้ฟ้าช่วยแก้แทน บอกว่าขุนอินทรยศและทุกคนที่เกี่ยวข้องควรตาย วิญญาณแก้วเริ่มสิงป้าเรียม จนเธอพูดเปลี่ยนเสียง ร่างสั่นไหวและขู่จะจุดไฟเผาบ้าน ฟ้าหนีออกมาพร้อมสมุดบันทึกและของบางอย่างที่อาจช่วยปลดปล่อยแก้ว บทที่ 9 สมุดบันทึกอีกเล่ม ฟ้าค้นเจอสมุดบันทึกของขุนอิน ถูกซ่อนไว้ในห้องพระ เนื้อหาเขียนว่า ข้ารักแก้วสุดหัวใจ แต่ข้าโดนวางยา ถูกแม่จับแยกออกไปต่างจังหวัด แล้วแม่ก็โกหกว่าแก้วตายแล้ว ข้ากลับมาช้าเกินไป ข้าฆ่าตัวตายใต้ถุนบ้าน เพื่อให้ได้อยู่ใกล้แก้วแม้ในความตาย บทที่ 10 ใต้ถุนบ้าน ฟ้าขุดใต้ถุนและเจอโครงกระดูกถูกฝังไว้พร้อมแหวนเงิน ชื่ออินถูกแกะสลักที่วงแหวน เมื่อเขานำกระดูกและสมุดไปวางหน้าเรือน หญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าเธอเปลี่ยนจากผีโกรธแค้น เป็นหญิงสาวที่ร้องไห้ ข้าเข้าใจผิด ขุนอิน มารับข้าเถิด บทที่ 11 ปลดปล่อย ฟ้าทำพิธีบวงสรวงหน้าบ้าน ท่ามกลางเสียงฝนตกหนัก ทั้งขุนอินและแก้วปรากฏเป็นแสงสีขาว สวมชุดไทย พร้อมรอยยิ้ม น้ำตาไหลพราง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน แล้วค่อยๆเงียบสงบลง บทที่ 12 ความสงบชั่วนิรันดร์ หลังพิธีทุกอย่างเงียบสนิท กลิ่นธูปหายไป ฟ้าฝันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเห็นคุณแก้วกับขุนอิน จับมือกัน เดินเข้าป่าไปช้าๆ ก่อนหันกลับมาขอบคุณ ขอบใจนะ ทายาทของเรา บทที่ 13 เรือนไทยไร้ผี บ้านหลังนั้นกลายเป็นเรือนไทยโบราณที่มีแต่กลิ่นไม้อ่อนๆ ฟ้าเปิดให้คนมาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น มีเด็กๆมาศึกษา ไม่มีใครเห็นผีอีกเลย แต่ใต้ภาพคุณแก้วมีจารึกคำหนึ่งว่า อย่าทำร้ายความรัก มิฉะนั้นวิญญาณจะไม่ยอมหลับใหล บทที่ 14 ดอกจำปีหน้าบ้าน ต้นจำปีที่เคยไม่ออกดอกเลยกว่า 50 ปี เริ่มออกดอกหอมชื่นหัวใจ ฟ้าปลูกมันไว้หน้าเรือน ในวันที่ฝนโปรย เขาจะนั่งอ่านบันทึกของขุนอินและแก้วเสมอ บทที่ 15 รอยยิ้มในความทรงจำ หลายปีผ่านไป ฟ้ากลายเป็นครูสอนศิลปะวัฒนธรรมไทย เขาพบว่าความรักไม่จำเป็นต้องจบอย่างมีความสุข แต่มันจะอยู่ในใจตลอดไป ทำวันหนึ่ง ขณะขึ้นบ้าน เขาหันไปเห็นเงาผู้หญิงชุดไทยยืนอยู่ระเบียง รอยยิ้มอ่อนโยนส่งมาให้ แล้วเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปในแสงจันทร์ จบบริบูรณ์